สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Futures ในวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะคะ สำหรับราคาทองคำเมื่อวานนี้ก็ปิดลดลงไป หกจุดแปดห้า เหรียญนะคะ ปิดที่ หนึ่งพันหกสิบแปดจุดหกห้า เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง หนึ่งพันหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดสิบหก นะคะ เช้านี้ก็อยู่ที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดสิบ เหรียญนะคะ ราคาทองคำปิดลดลงโดยร่วงลงตามราคาน้ำมัน ซึ่งก็ทำให้ราคามีโอกาสที่จะราคาทองคำจะปิดลดลงเป็นไตรมาสที่ หก ติดต่อกันนะคะ ซึ่งนับว่ายาวนานที่สุดนับจากช่วงกลางทศวรรษที่ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ราคาทองคำตอนนี้ก็ยังเคลื่อนไหวอยู่ใกล้ระดับต่ำสุดในรอบ หก ปีนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยในระยะสั้นๆ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นี้ ถ้าหากว่าราคาทองคำสามารถผ่านแนวต้าน หนึ่งพันแปดสิบแปด เหรียญขึ้นไปได้นะคะ ภาพทางเทคนิคจะดีขึ้นและมีโอกาสไปต่อที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ แต่ถ้าหากว่าหลุด หนึ่งพันห้าสิบห้า ลงมาก็น่าจะเป็นสัญญาณลบมากขึ้นนะคะ ส่วนในสัปดาห์นี้ก็เป็นวันหยุดนะคะ ซึ่งจะมีวันหยุดยาวในช่วงเทศกาลปีใหม่นะคะ ก็ทำให้นักลงทุนชะลอการลงทุนแล้วก็ปริมาณการซื้อขายเบาบาง ในระยะสั้นราคาทองคำก็น่าจะยังเคลื่อนไหวในกรอบอยู่นะคะ โดยมีแนวรับที่บริเวณ หนึ่งพันหกสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันหกสิบ ในแนวต้านที่ หนึ่งพันเจ็ดสิบหก แล้วก็ หนึ่งพันแปดสิบ นะคะ ในช่วงนี้ก็ให้ trading ในกรอบแนวรับแนวต้าน แต่ถ้าเป็นระยะกลางเนี่ยเราแนะนำให้สะสมนะคะ เพราะเราเห็นรูปแบบ pattern เป็น double top เอ่อ double bottom นะคะ ก็คาดว่าน่าจะมีโอกาสดีดตัวได้นะคะ ส่วนประเด็นข่าวอื่นๆนะคะ ก็มีเรื่องที่จีนนำเข้าทองคำจากฮ่องกงเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์สาม ตันในเดือนพฤศจิกายนนะคะ เพิ่มขึ้นจาก เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าแปดหนึ่ง ตันในเดือนตุลาคม เนื่องจากความต้องการเพิ่มขึ้นหลังจากที่ราคาทองคำร่วงลงมาแตะระดับต่ำสุดในรอบหลายปีนะคะ ส่วนในตลาดน้ำมันนะคะ ก็ร่วงในเม็กซ์ร่วงลงกว่า สามเปอร์เซ็นต์ เบรนท์ก็เหมือนกันนะคะ เนื่องจากเมื่อวานนี้แรงซื้อชดเชยการทำ short sell ได้หายไปนะคะ แล้วก็ญี่ปุ่นรายงานว่ายอดขายน้ำมันในญี่ปุ่นลดลงแตะระดับต่ำสุดในรอบ สี่สิบหก ปีนะคะ โดยญี่ปุ่นเป็นผู้ใช้น้ำมันมากเป็นอันดับ สี่ ของโลก ส่วนค่าเงินดอลลาร์ก็อ่อนค่าลงนะคะ จากแรงขายทำกำไรจากนักลงทุนบางกลุ่มในช่วงใกล้สิ้นปี ส่วนเบรนท์นะคะ ภาพทางเทคนิคของเบรนท์ราคาได้ปรับตัวลดลงหลังจากชนแนวต้าน เอ็ม เอ ซี ดี ลดลงแต่ อาร์ เอส ไอ เริ่มชะลอตัวการลงได้ ราคาเริ่มกลับมาเคลื่อนไหวต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยอีกครั้ง คาดว่าจะแกว่งตัวในกรอบแนวรับแนวต้าน เราให้ trading ในกรอบแล้วก็ follow เมื่อ break out นะคะ แนวต้านมีที่ สามสิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ แล้วก็ สามสิบเก้าจุดศูนย์ แนวรับที่ สามสิบหกจุดสามศูนย์ แล้วก็ สามสิบ หก ส่วนค่าเงินดอลลาร์นะคะ ในภาพกราฟราย สองร้อยสี่สิบ นาที ราคาปรับตัวลดลง สัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี ปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่ อาร์ เอส ไอ เริ่มลดลง ราคาถูกกดดันต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย คาดว่าจะแกว่งตัวในกรอบแคบๆ ให้ Wait and See นะคะ แนวต้านมีที่ เก้าสิบแปดจุดสาม แล้วก็ เก้าสิบแปดจุดแปด แนวรับที่ เก้าสิบเจ็ดจุดหก แล้วก็ เก้าสิบเจ็ดจุดสอง ส่วน ยู เอส ดี เอช สิบหก นะคะ ราคายังเคลื่อนไหวในกรอบขาขึ้น สัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี เริ่มไม่ชัดเจน อาร์ เอส ไอ เริ่มปรับตัวขึ้น คาดว่าเงินบาทอ่อนค่าในกรอบ sideway เราก็ให้ trading ในกรอบ sideway up นะคะ แนวต้านมีที่ สามสิบหกจุดสี่ แล้วก็ สามสิบหกจุดหก แนวรับ สามสิบหกจุดศูนย์ แล้วก็ สามสิบห้าจุดแปด ส่วนเซ็ตห้าสิบนะคะ เซ็ตห้าสิบ ทรงตัวในกรอบแคบๆ ทำให้ผ่านเส้นแนวโน้มขาลงมาได้ แต่ เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ ไม่ส่งสัญญาณหนุนการปรับตัวขึ้น จึงมีแนวโน้มที่ดัชนีจะทรงตัวรอปัจจัยใหม่ๆ ทั้งนี้เส้นกลางของ Channel ยังคงเป็นแนวต้านสำคัญของการ rebound ต่อไป ให้ trading ในกรอบนะคะ แนวต้านมีที่ แปดร้อยยี่สิบ แล้วก็ แปดร้อยยี่สิบห้า แนวรับมีที่ แปดร้อยสิบเอ็ด แล้วก็ แปดร้อยเจ็ด ส่วนในช่วงนี้นะคะ เม็ดเงินจาก แอล ที เอฟ ไอ เอ็ม เอฟ โค้งสุดท้ายยังจะช่วยหนุนตลาด คาดว่าจะช่วยให้หุ้นไทยทรงตัวอยู่ในกรอบเดิมได้แม้ว่าราคาน้ำมันดิบจะร่วงลงอีกครั้ง ก็อาจจะทำให้ดัชนีอ่อนลงตาม แต่ปริมาณการซื้อขายที่บางลงก็ทำให้ความเคลื่อนไหวของดัชนีไม่มีนัยสำคัญไปถึงทิศทางหลังปีใหม่ ส่วน เซ็ตห้าสิบ ซีรีส์ เอช สิบหก นะคะ ก็ยังคงยืนปิดที่เส้นกลางของ Channel และติดอยู่ใต้เส้นแนวโน้มขาลง เป็นสัญญาณเตือนให้ระวังการอ่อนตัวของราคา เราให้ trading ในกรอบนะคะ แนวต้าน แปดร้อยสาม แล้วก็ แปดร้อยสิบสาม แนวรับ เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด แล้วก็ เจ็ดร้อยแปดสิบหก ไอ ที ดี เอช สิบหก ปรับตัวขึ้นทดสอบช่วงของกลุ่มเส้นแนวโน้มขาลง กับเส้น Moving Average อีกครั้ง แต่ เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ ดูอ่อนแรงลงเมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้า ทำให้มีแนวโน้มที่ราคาจะ break out ไม่สำเร็จ จึงให้น้ำหนักการแกว่งตัวในกรอบเดิมต่อไป โดยมีปัจจัยแวดล้อมหลังปีใหม่เป็นตัวบ่งชี้ทิศทาง ให้ trading ในกรอบนะคะ แล้วก็เน้นฝั่ง short เมื่อปรับขึ้น แนวต้านมีที่ เจ็ดบาทเจ็ดสิบ แล้วก็ เจ็ดบาทแปดสิบ แนวรับมีที่ เจ็ดบาทสิบห้า แล้วก็ หกบาทเก้าสิบห้า ส่วน ที พี ไอ ที พี ไอ พี แอล เอช สิบหก นะคะ ยังอยู่ในกรอบของการทำ New Low แต่การทรงตัวย้ำฐานรับระยะสั้นในขณะที่ เอ็ม เอ ซี ดี และ อาร์ เอส ไอ ส่งสัญญาณ Bullish Divergence ทำให้มีโอกาสที่ราคาจะ rebound ขึ้นทดสอบเส้น Moving Average เป็นอย่างน้อยด้วยรูปแบบ W shape เราก็ให้ long นะคะ แต่ถ้าหลุด สอง บาทให้ follow short แนวต้านมีที่ สองบาทยี่สิบ แล้วก็ สองบาทสามสิบ แนวรับมีที่ สอง บาท แล้วก็บาทเก้าสิบ ห้า ส่วนประเด็นข่าวในประเทศนะคะ สสค ก็คาดว่ามาตรการช็อปช่วยชาติจะทำให้ จี ดี พี โตเพิ่มขึ้นจาก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น สาม เปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนพาณิชย์ก็คาดว่าปีนี้ส่งออกจะหดตัวติดลบไป ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่ำกว่าเป้าที่ติดลบ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนปีหน้าคาดว่าส่งออกจะกลับมาขยายตัวที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ